ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีมติเสียงข้างมากให้ความไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รวมถึงยังให้ความไว้วางใจรัฐมนตรีอีก 10 คนที่ฝ่ายค้านยื่นอภิปรายเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจในครั้งสุดท้ายนี้ทำให้รัฐบาลสามารถบริหารราชการแผ่นดินต่อไปได้ โดยผลการลงมติมีดังต่อไปนี้ 1. พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่ไว้วางใจ 206 คะแนน ไว้วางใจ 256 งดออกเสียง 9 2. นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ไม่ไว้วางใจ 207 คะแนน ไว้วางใจ 241 งดออกเสียง 23 นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไม่ไว้วางใจ 205 คะแนน ไว้วางใจ 264 งดออกเสียง 3 4. พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีไม่ไว้วางใจ 193 คะแนน ไว้วางใจ 268 งดออกเสียง 11 พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไม่ไว้วางใจ 212 คะแนน ไว้วางใจ 245 งดออกเสียง 13 นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมไม่ไว้วางใจ 205 คะแนน ไว้วางใจ 262 งดออกเสียง 5 7. นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมไม่ไว้วางใจ 205 คะแนน ไว้วางใจ 249 งดออกเสียง 18 นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ไม่ไว้วางใจ 209 คะแนน ไว้วางใจ 244 งดออกเสียง 17 นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังไม่ไว้วางใจ 204 คะแนน ไว้วางใจ 249 งดออกเสียง 18 นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยไม่ไว้วางใจ 206 ไว้วางใจ 246 งดออกเสียง 20 และนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานไม่ไว้วางใจ 208 คะแนน ไว้วางใจ 243 งดออกเสียง 20 ขณะเดียวกันรัฐมนตรีที่ได้รับการไว้วางใจมากที่สุดคือพลเอกประวิตรรองลงมาคือนายอนุทินและตามด้วยนายศักดิ์สยามขณะที่นายจุรินทร์มีคะแนนได้รับความไว้วางใจน้อยที่สุดส่วนคะแนนที่ไม่ไว้วางใจพบว่าพลเอกอนุพงษ์ได้รับคะแนนมากที่สุด